การปฏิบัติงานตามระบบ T&V System ของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกระบี่ ในเดือนตุลาคม 2564 มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ 1. ถ่ายทอดความรู้ ได้ดำเนินการโดยใช้เวทีประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอประจำเดือน เพื่อถ่ายทอดนโยบายที่ได้รับมาสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ พร้อมทั้งวางแผนการปฏิบัติงานประจำเดือน และทุกวันจันทร์ได้ประชุมประจำสัปดาห์เพื่อวางแผน และแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติงาน
มันเรื่องลง
รวมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ
มีของ อำเภอเมืองแล้วก็ เนื้อของ
เอาละเอาเรื่องไม่มีนะ
ไม่มีเอา
30กันยา 65
30กัน ค่ะ
อันนั้นก็คือสัญญาจ้างที่เกิดขึ้นแต่ว่าในเรื่องของการจะจ้างต่อหรือไม่นั่นเป็นเรื่องของอนาคตอันนั้นค่อยว่ากันอีกที
2. การเยี่ยมเยียน ได้ออกเยี่ยมเยียนเกษตรกรเพื่อพบปะ และถ่ายทอดความรู้ทั้งรายบุคคล รายกลุ่ม ทั้งเกษตรกรทั่วไป และเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเกษตรดังนี้ ตรวจประเมินกลุ่มและกิจกรรมของกลุ่มเกษตรกร เพื่อเตรียมจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เยี่ยมเยียนไร่ทุ่งฝอยทอง แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรใหม่ บ้านหนองจิก ตำบลเขาคราม ติดตามการดำเนินงานการปรับพื้นที่ในโครงการส่งเสริมการเกษตร พืชทางเลือกแก่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและยางพารา
ไม่เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีเกษตรกรก็ได้ค่ะ
ตำบลเขาคราม เขาทองและหนองทะเล
ของประธาน
ผมลงวัดโขกน้องหน้าน้ำเต็มเลย
ได้ไหมพี่พึ่ง
วายเกือบไม่พ้นเลย
พี่ก็เพิ่งรู้ว่าก็ต้องทำแบบนั้น
ติดตามและเยี่ยมเยียน การปลูกข้าวนาปีของกลุ่มชาวนาบ้านเกาะกลาง ตำบลคลองประสงค์
แล้วปีนี้เขาไม่
ลงพื้นที่จัดทำแปลงศึกษาการจัดการดินปุ๋ย และน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ตำบลกระบี่น้อย 3. การสนับสนุน เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ให้มีขวัญกำลังใจ สมรรถนะ มีระบบวิธีการทำงานที่ดี 4. การนิเทศงาน ทั้งนี้ในส่วนของการนิเทศงาน สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกระบี่ เป็นหน่วยงานที่รับการนิเทศงานจากหน่วยงานระดับเหนือขึ้นไป 5. การจัดการข้อมูล ได้ดำเนินการในเรื่องของการรับขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน รวมทั้งได้ดำเนินการจัดเก็บและรายงานข้อมูลตามระบบ ไม่ว่าจะเป็นการรายงานภาวะการผลิตพืช การเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง รายงานสถานการณ์ศัตรูพืช นอกจากนี้เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้การปฏิบัติงานตามระบบ T&V System ในเดือนตุลาคม 2564 บางกิจกรรมไม่สามารถดำเนินการได้